สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ต้องซุยนะครับคลิปนี้ผมมาคุยประเด็นที่โอ้โห น่าสนใจมากนะครับอย่างที่ทราบว่าในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยทางเจโดราดิกนะครับเขาไปเอา บทสัมภาษณ์ของคุระตะอิซุกินะครับซึ่งเป็นเอเย่นฟุตบอลญี่ปุ่น ที่พูดถึงว่าเฮ้ยฟุตบอลไทยลีกของเราเนี่ย มาตรฐานเมื่อเทียบกับฟุตบอลเจลีกเนี่ยมันอยู่ตรงไหน นี่คือสิ่งที่แฟนบอลชาวไทยก็อยากรู้เหมือนกันนะครับคือเราเนี่ยส่งนักเตะไปค้าแข้งยังเจลีกมากมายประสบความสำเร็จก็มี สร้างชื่อเสียงนะครับพี่เจชนาธิปสงกระสินเป็น 11 นักเตะยอดเยี่ยมเจลีกพี่อุ้มธีราทรถึงกับเป็นแชมป์ฟุตบอลเจลีกเลยนะครับ แล้วก็ต้องยอมแล้วว่าฟุตบอลเจลีกฟุตบอลญี่ปุ่นในปัจจุบันเนี่ยเขาพัฒนาไปไกลแล้วนะครับ ตอนนี้คือเขาไปบอลโลกทุกชุดแทบทุกปี ฟุตบอลในบ้านเขามันแข่งขันกันแบบเข้มข้นนักเตะญี่ปุ่นได้รับการยอมรับไปทั่วโลกสนามแข่งฟุตบอลเจลีกสร้างเด็กอะไรมากมายคือตอนนี้ฟุตบอลเจลีกคือทิ้งห่างไทยลีกไปไกลมากๆอันนี้ในมุมมองของแฟนบอลชาวไทยอย่างเราก็ยอมรับ เพราะฟุตบอลไทยลีกเรา มาตรฐานในช่วงหลังคือ drop ลงไปจริงๆนะครับคุณผู้ชมทั้งการตัดสินเรื่องของความเข้มข้นในเกม คราวนี้ไปดูทางฝั่งญี่ปุ่นคือทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยอย่างคุระตะอิซุกิ เขาพูดเลยนะว่า มีคนมาถามว่าไทยลีกเนี่ยเมื่อเทียบกับเจลีกลีกฟุตบอลของญี่ปุ่นเนี่ย เราเนี่ยอยู่ตอนไหนหลายคนก็คิดว่าเราคงอยู่แค่เจลีก2เราคงอยู่ประมาณเจลีก3อะไรประมาณนี้ แต่คุระตะบอกเลยว่าฟุตบอลไทยลีกเท่าที่เขาดูเนี่ย ถ้าเทียบความเข้มข้นเนี่ยยังเทียบได้แค่ระดับ JFL ครับคุณผู้ชม JFL เนี่ยคือลีกกึ่งอาชีพกึ่งสมัครเล่นของประเทศญี่ปุ่นครับโอ้โหเรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นที่ถกเถียงกันบางคนก็บอกว่าคุระตะเนี่ยพูดเกินไป เพราะ ไทยลีกทีมในไทยลีกก็สามารถไปเล่นระดับ ACL แล้วเข้ารอบ8ทีมได้นะ หรือบางคนก็มองว่าเขาก็พูดถูกแล้วว่าบอลบ้านเราเนี่ยความเข้มข้นมันน้อย อ่ะอันนี้ประเด็นนี้นะ ซึ่ง คือต้องยอมแล้วว่า ถ้าถามว่า ฟุตบอลไทยลีกแบ่งเป็นทีมนะ เอาทีมใหญ่ๆเนี่ยผมว่ามันคงยังมีมาตรฐานอยู่ มาตรฐานของเรายังคงสามารถ ไปสู้กับเอเชียได้ในบางทีม แต่ถ้าพูดถึงภาพรวมของฟุตบอลไทยลีกทั้งลีกตอนนี้ต้องยอมแล้วว่าบ้านเราความเข้มข้น มันน้อยมากจริงๆว่ะคุณผู้ชม คือ ไม่นับทีมใหญ่นะเอาทีมเล็กๆทีมแบบ กลางตารางจนถึงค่อนล่างตาราง speed ฟุตบอลความเข้มข้นวิธีการคือมัน drop ไป ก็ไม่แปลกใจหรอกที่เขาจะมองเราอยู่แค่ระดับลีกกึ่งอาชีพกึ่งสมัครเล่นถ้าเขามองเป็นภาพรวมนะ แต่ถ้าเขามองแบ่งเป็นทีมเนี่ยอ้าวถ้าจิ้มไปเลยเนี่ยมันก็มีบางทีมแหละที่สามารถมีความเข้มข้นที่สูงในระดับเจลีก2ระดับเจลีก3ได้แต่ผมมองว่าเราไปไม่ถึงเจลีก1เพราะเจลีก1เขาไปอีก step และฟุตบอลบ้านเขามันแตกต่างกันเห็นได้ชัดว่าขนาดนักเตะตัวระดับ top ของบ้านเราณตอนนี้นะครับไม่นับยุคที่ผ่านมานะยุคที่ผ่านมาคือนักเตะไทยเรามันแบบระดับเอเชียความเข้มข้นของฟุตบอลไทยลีกมันยังสู้สนุก แต่ณปัจจุบันเนี่ยเรา drop ลงไปอ่ะตัว top อย่างบ้านเราดูดิไปเล่นเจลีกช่วงนี้ยังเหนื่อยบางคนชื่อ กว่าจะมีแต่ละเกมหรือบางคน กว่าจะได้เล่นเนี่ยเห็นได้ชัดว่าบ้านเขาคือมันไปไกลก็จริง เอาจริงๆเรามองที่เขาออกพูดแบบเนี้ย สำหรับผมให้มองเป็นข้อดีนะให้มองเป็นข้อดีว่าให้เขาอ่ะมาเตือนสติว่าเฮ้ยตอนนี้ฟุตบอลไทยลีกเนี่ย มันย่ำอยู่กับที่ทีมชาติไทยเราแต่ละชุดมันก็เริ่ม drop ลงไปมองว่าเฮ้ยที่เขาพูดมาว่าฟุตบอลไทยตอนนี้มันจะอยู่เฉยไม่ได้นะมันต้องพัฒนานะไม่งั้นคู่ต่อสู้ต่างๆเนี่ยมันจะทิ้งเราไปไกลเรามองในแง่ดีดีกว่า อย่าไปมองว่าเขามาด้อยค่าบ้านเราเรามองว่าเฮ้ยเขาพูดมาแบบเตือนสติว่า สิ่งที่พวกคุณเป็นอยู่ตอนนี้ มันอาจจะช้ากว่าชาวบ้านเขาเราต้องปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น อ่ะเรามองในมุมมองนี้ก็ได้นะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ยังอยากเห็นฟุตบอลไทยลีกที่มันเข้มข้นสนุกสู้กันได้ทุกทีม ไม่ใช่แบบวันนี้มาเลยทีมใหญ่เจอทีมเล็กทีมใหญ่ชนะแบบ 80% แล้วอ่ะ ซึ่งถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ยหรือพรีเมียร์ลีกอังกฤษอ่ะมันแพ้ชนะกันได้ทุกทีมจริงๆและถ้าเกิดพอมันแพ้ชนะกันได้ทุกทีมเนี่ยความเข้มข้นมันมีเยอะนักเตะได้เจอความเข้มข้นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กทีมใหญ่ เราจะได้มีนักเตะคุณภาพไปประดับทีมชาติไทยมากขึ้น ก็ต้องพัฒนานะครับเขาออกมาพูดแบบนี้โหมันก็เจ็บจี๊ดเหมือนกันนะพอผมฟังอ่ะเจ็บจี๊ดแต่พอเราไปดู เรื่องของ เยาวชนบ้านเราลีกบ้านเราการตัดสินบ้านเราก็ต้องยอมแล้วเราห่างเขาไกลจริงๆนะครับสภาพสนาม มาตรฐานการแข่งขันความคิดวิธีการเบสิกทักษะพื้นฐานเราตามหลังเขาหมด เตือนสติเราว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ มันยังดีไม่พอต้องทำให้ดีพอแต่สิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าไทยลีกเนี่ยมีข้อดี คือไทยลีกเนี่ยให้เงินเยอะ และที่สำคัญเงินดีรวมไปถึงประเทศไทยเป็นประเทศที่ ที่น่าอยู่อาศัยมาก นี่คือคำพูดของเขาว่าไม่แปลกใจที่จะมีนักเตะระดับโปรไฟล์ดีๆไปเล่นฟุตบอลไทยลีกเยอะ โหโหโหเอาสิครับก็ รอดูเขาพูดออกมาแบบนี้ก็เป็น แรงแบบกระตุ้นกันว่าเฮ้ยเราจะอยู่กันไม่ได้แล้วเราต้องพัฒนาช่วยกันมากกว่านี้จริงๆจริงๆ คือเอาจริงๆเขาพูดแรงเหมือนนะ คือไทยลีกบ้านเราเปรียบเทียบได้แค่ฟุตบอลลีกสมัครเล่นของญี่ปุ่น คือ เขาพูดแรงจริงแต่ที่บอกว่า เจ็บจี๊ดแต่สุดท้ายเราก็ต้องพัฒนาและสุดท้ายเนี่ยถ้าเราพัฒนาเดี๋ยวทางฝั่งญี่ปุ่นเขาก็จะมองเราอีกแบบเฮ้ยพัฒนาเจลีก1เจลีก2มันจะดีมากขึ้นเลยประมาณนี้นะเพราะทุกวันนี้คุณผู้ชมเราส่งนักเตะไปเล่น JFL อ่ะนักเตะไทยนะจำได้ไหมที่ส่งไปอ่ะ ไม่มีชื่อเลยนะเว้ย เจลีก3เนี่ยธวัชชัยอินประโคนเนี่ยก็ยังไม่มีชื่อเลยนะ มันก็เห็นได้ชัดว่าเฮ้ย คุณภาพนักเตะไทยเราเนี่ยมันยิ่ง drop ลงไปว่ะ ขนาดเราไปเล่นลีกแบบเขาส่งนักเตะที่เล่นไทยลีกได้ไปเล่นลีกฟุตบอลญี่ปุ่นแล้วไปเล่นเจลีก3แล้วก็ JFL อ่ะเรายังไม่มีชื่อต่างกับพวกซูเปอร์สตาร์บ้านเรานะอ่ะซูเปอร์สตาร์บ้านเราคือเราคัดกรองมาอย่างดีแล้ว เราก็ไปเล่นได้แหละเจลีก1เจลีก2แต่เรามีน้อยไง น้อยมากอันนี้คือสิ่งที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขแล้วกันอยากให้มีความเข้มข้นมากขึ้นกว่านี้สำหรับฟุตบอลไทยลีกถ้ามีความเข้มข้นมากกว่านี้มันก็จะน่าดูและเดี๋ยวมันจะส่งผลเป็นวงกว้างต่อทีมชาติไทยต่อฟุตบอลเยาวชนไทยนะครับตอนนี้เราต้องพัฒนาจากรากฐานเลยโดยเฉพาะ การจัดตั้งลีกฟุตบอลเยาวชนให้เด็กอายุ 15-16 ได้มีเวทีที่เป็นอาชีพได้เล่นนะครับตอนนี้ต้องทำอย่างจริงจังอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไป ถ้าปล่อยให้เวลาผ่านไปและเราไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเราจะยิ่งห่างจากชาวบ้านไปอีกเราจะยิ่งสู้คู่ต่อสู้ทีมอื่นเขายากไปอีกนะครับที่มาพูดกันเอาข่าวนี้มากันก็อยากให้เตือนสติทุกคนที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลไทยว่าเฮ้ย ตอนนี้ต่างชาติเขามองมาแล้วว่าลีกบ้านเราคุณภาพมัน drop ลงไปจริงๆมันเหลือไม่กี่ทีมจริงๆที่จะสามารถสู้กับระดับเอเชียได้มีมาตรฐานที่ดีสร้างความเข้มข้นให้ไทยลีกได้ในแต่ละเกม มันมีน้อยเกินไปอยากให้ทุกทีมช่วยกันพัฒนานะครับอันนี้คือพูดเพื่ออยากพัฒนาจริงๆนะอ่ะคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นยังไงต้องซุยเปิดพื้นที่ให้คุณผู้ชมคอมเมนต์กันได้แบบจัดเต็มเลยนะครับใน YouTube ของต้องซุยคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้ทุกคอมเมนต์เชื่อว่าทุกคนหวังดีที่อยากจะเห็นบอลไทยพัฒนาซึ่งตอนนี้เราต้องมาปรับปรุงแก้ไขกันแบบจริงจังอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ